สวัสดีครับอยู่กับช่องคลังเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็ลุยเกี่ยวข้าวกขหกนะครับตรงแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เห็นอยู่นี่ครับ โอ้เละเลยครับ <coughs> เละจัดประหลัดบอกครับ มีข้างคณะนี้มันเก็บไม่ได้นะครับต้อง ใช้คนเก็บนะครับ ข้าวสวยครับข้าวสวยแต่ว่าราคาไม่สวยด้วยครับ พี่น้องเอ๋ย ไม่รู้ว่าชาวนาจะลืมตาอ้าปากได้อย่างไรครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ชาวนาก็แย่ครับ ลมนี้ลม อ่าถ้าเป็นเนี่ยครับมันล้มเพราะล้มนะครับอย่างนี้ ก็มาอยู่ในพื้นที่ร่มข้าวก็จะ ล้มครับ ในพื้นที่แฉะครับ เจ้าคำคูณเบอร์สองแล้วครับคำคูณผู้บุญบารมีเรา หกปีแล้วนะครับ เก้าห้า อ้าวเปิดไฟทำไม ใครลืมปิดไฟนะครับเดี๋ยวจะบอก ก็ ฝนมาล่าครับไฟน้ำตรงนี้มันเป็นพื้นที่ลุ่มอยู่แล้วครับ ฝนมาล่าทำให้มีน้ำครับ เจ้าของนาบอกว่าปีนี้สูบน้ำดำนะครับ สูบน้ำดำ เพราะช่วงช่วงดำนาเนี่ยฝนไม่มีเลยครับ แล้งครับพออย่างนี้มาฝน ล่า ฝนมาดีช่วงเก็บเกี่ยวช่วงใกล้เก็บเกี่ยว ไฟไฟปิดไฟนะ ไฟ สปอตไลท์นะ บอไฟสปอตไลท์นะ เนี่ยสปอตไลท์นี่ข้างนี่เลย ไฟไฟ ไฟ ไฟนี่เนี่ย เฮ้ย รอดไฟปิดไฟนะ ไฟเนี่ย เออ นี่ก็ถือว่าไม่ล้มมากนะครับก็พอเกี่ยวได้ ถ้าใช้ดันอย่างเดียวมันก็ถ้าเป็นคูโบต้ามันก็จะติดนะครับ มันก็ไม่เหมือนรถใหญ่นะครับถ้าเป็นล้มอย่างนี้เราก็ค่อยๆดันไปนะครับ ถ้าเป็นก้าวตั้งก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาล้มก็ค่อยๆดันไป หนักเครื่องเหมือนกันครับ ใจก็อยากเล่นรถใหญ่นะครับแต่ว่าชาวบ้านไม่เอาด้วย ซื้อมาแล้วจะไปเกี่ยวนะครับพี่น้อง พื้นที่ผมมัน เขาไม่เอารถใหญ่ แต่ก็อยากได้เจ้าช้างเลยนะครับผม อันนี้คันเบอร์สองครับเบอร์หนึ่งให้น้องชายดูแลอยู่ที่บ้านครับ เกี่ยวอยู่ที่บ้านครับอันนี้ขึ้นมาอำเภอนิคมน้ำอูนครับ อันนี้ก็ลงตั้งแต่เมื่อวานครับทั้งหมดเมื่อวานก็ได้เกือบสามสิบไร่นะครับ ก็ เราเดินทางมาถึงเมื่อวานตอนสายๆนะครับเราก็ลง ลงได้สามเจ้าแล้วครับเกี่ยวเสร็จไปแล้ว สิบห้าไร่เจ้านี้ยี่สิบสามไร่ครับ เกี่ยวตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังเหลือฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ประมาณแปดไร่ครับ ฝั่งนี้สี่ไร่ห้าไร่ ตอนนี้คาดว่าบ่ายก็คงจะได้ย้ายไปฝั่งตรงข้ามครับสิบสี่สิบเอ็ดไร่ครับ อ่า แปลงนามันค่อนข้างจะเล็กหน่อยนะครับมันก็เลยทำให้ช้านะครับ ก็มีแปลงเล็กแปลงใหญ่สลับกันครับใหญ่สุดก็ไม่เกินไร่ครับแปลงนา อย่าง นี่ครับ ถ้าแปลงนาใหญ่ก็ รถใหญ่ก็สบายครับถ้าเป็นถ้าแปลงนาเล็กๆอย่างนี้รถใหญ่มันก็ปวดหัวหน่อย ครับอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมไม่เล่นรถใหญ่นะครับ ข้าวสวยครับ เอาดูครับยังเหลือ นิดหนึ่งแล้วขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ประมาณรอบสองรอบนะครับก็ขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ก็จะขึ้นมาทางนี้ครับ นี่ก็เตรียมมาขนข้าวครับ เราไม่เอาให้หนักนะครับเพราะ พื้นที่มันเสี่ยง ต่อการจมแล้วก็ ไม่เอาหนักมากไม่ต้องเอาเต็มนะครับแล้วก็มาเท เทง่ายเทบ่อยไม่เป็นไรครับไม่ต้องเดินไกล รถเราก็ไม่หนักด้วย สำหรับทีนี้ก็จบตอนนี้ครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับอีกแปลงหนึ่งครับ